เรามาดูงานบริการ งานบริการก็จะมีลักษณะการทำงานคล้ายๆงานขายสินค้า นะครับ การสวิตช์หน้าจอมาที่งานบริการก็กดตรงนี้ นะครับ ก็จะสวิตช์มาที่ งานบริการ ถ้าจะต้องการกลับไปที่งานขายสินค้าก็กดปุ่มนี้นะครับ มันจะปุ่มพวกนี้จะเปลี่ยนไป แต่ฝั่งด้านขวานะฮะซึ่งเป็นบิล ก็จะไม่เปลี่ยน นะครับ นี้เรามาลองดูงานบริการนะครับ ก็ เช่นเดิมนะครับ เปิดบิล หลังจากกดเปิดบิล เราก็สามารถที่จะเปิดบิลใหม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าลูกค้า ที่เข้ามารับงานบริการนั้นเป็นขาจร แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าที่เคยมีประวัติการเข้ารับงานบริการของเราอยู่แล้ว เราสามารถสืบค้นได้จากฐานข้อมูลลูกค้าของเรา นะเข้าไปที่ข้อมูลลูกค้านะครับ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะพูดกันอีกครั้งหนึ่งตอน ข้อมูลลูกค้านะครับ ตอนนี้ให้เรารู้ว่าโอเค โปรแกรมสามารถที่จะทำงานกับข้อมูลลูกค้าได้นะครับ นะเราสามารถค้นหา ข้อมูลลูกค้าได้นะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่พูดถึงสมมุติว่าผมต้องสยามบริษัทสยามซันโฟร์เข้ามาทำงานเข้ามารับงานบริการ นะครับ ก็ ข้อมูลของบริษัทสยามซันโฟร์ก็เข้ามานะครับ จากนั้นถ้าทุกอย่างเรียบร้อยนะฮะ เราก็กดเปิดบิลใหม่ได้เลย นะฮะ เดี๋ยวขอขยับหน้าจอนิดนึงให้กลับมาที่เดิมนะครับ กดเปิดบิลปุ๊บ นะฮะ ตรงนี้ ก็จะเป็น บิลนะครับ แล้วก็ชื่อบริษัทแล้วก็ที่อยู่ นะครับ เราสามารถที่จะ ออกใบงานให้กับ พนักงานของเราเพื่อไปทำงานได้นะครับ เราสามารถที่จะบันทึกรายละเอียดของการเข้ามารับบริการของลูกค้าได้นะครับ การออกใบงานมีประโยชน์สำหรับ งานบริการบางประเภท เช่น คาร์แคร์หรือว่าอู่ซ่อมรถยนต์อย่างนี้นะฮะ จะต้องมีใบงานเพื่อที่จะ บอกถึงว่าอาการหรือว่า สิ่งที่ลูกค้าต้องการนั้นมีอะไรบ้างนะฮะ อย่างยกตัวอย่าง ตรงนี้เป็นธุรกิจเกี่ยวกับ คาร์แคร์นะครับ ลูกค้าเข้ามา รับงานบริการอาจจะทำการติดฟิล์มนะครับ เราก็คีย์ลงไปนะครับ ติดฟิล์ม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเขาทำอย่างอื่นด้วยนะเราก็คีย์เข้าไปอีกเช่นสมมุติว่า เขาเข้ามาด้วยอาการ ล้อหน้าซ้ายมีเสียงดังเราก็คีย์เข้าไป นะครับ อันนี้เป็นอาการ นะที่เราจะ ส่งไปยังช่างหรือว่าพนักงานของเราที่จะใช้ในที่จะตรวจเช็ค นะครับ ล้อหน้าซ้าย นะครับ อาจจะมีอย่างอื่นด้วยก็ได้เช่นนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ นะ ก็มีได้หลาย ๆ อย่างแล้วแต่ลูกค้าต้องการทำอะไรนะครับ อันนี้สมมติว่ามี 3 อย่าง นะ จากนั้นก็กดพิมพ์ใบงาน นะครับ การพิมพ์ใบงานโปรแกรมก็จะ แสดงใบงานออกมาให้นะครับ หน้าจอของใบงานก็จะประกอบไปด้วยหัวใบงานนะครับชื่อบริษัทเลขที่บิล แล้วก็ชื่อลูกค้าวันเวลานะฮะแล้วก็ งานหรือว่าสิ่งที่เราจะต้องการให้พนักงานของเรานั้นไปทำนะครับเราก็สามารถกดปุ่มนี้เพื่อพิมพ์ใบงานออกมาได้นะครับ ส่วนด้าน ล่างนะฮะก็จะเป็นหน้าว่างๆตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับให้พนักงานของเราลง หมายเหตุหรือว่าการแก้ปัญหาต่างๆหรือว่าอุปกรณ์หรืออะไหล่อะไรต่างๆหรือว่าค่าแรงค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่เราจะต้องเอามาคิดค่าใช้จ่ายกับลูกค้านะครับล่างสุดก็จะเป็น ในส่วนของ ชื่อนะครับพนักงานที่ ทำงานนะครับแล้วก็ผู้ตรวจรับงานเป็นต้น นะครับ นอกจากนี้เนี่ยในใบงานเองเนี่ยก็ยัง สามารถที่จะลงรายการไปด้วยเลยก็ได้นะครับ อย่างเช่น เรารู้อยู่แล้วว่าพนักงาน คาแคร์นะฮะมีงานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเราก็อาจจะใส่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องลงไปเลยก็ได้ ตรงในบิลตรงนี้ นะครับมีงานติดฟิล์มซึ่งเป็นงานของประดับยนต์นะฮะเราก็สามารถที่จะ ติดฟิล์มนะ 3M เข้าไปได้นะครับ ส่วนล้อหน้าซ้ายมีเสียงดังเรายังไม่รู้ว่ามีค่าใช้จ่ายหรือมีอะไรยังไงบ้างเราก็ยังไม่ต้องใส่ แค่นี้เราก็สามารถที่จะ พิมพ์ใบงานได้ซึ่งการพิมพ์ใบงานมันก็จะมี รายการพวกนี้ออกไปโชว์ในใบงานด้วยนะครับ ก็จะทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าต้องการทำอะไรยังไงบ้าง นะ ขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะใส่รายละเอียดของ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องลงไปด้วยก็ได้นะครับ ที่โน้ตตรงนี้นะอาจจะระบุว่าเป็นน้ำมันเครื่อง PTT นะครับ จำนวน 1.5 ลิตร นะ เราก็ใส่ลงไปเลย นะครับ แล้วเราก็จัดเก็บ นะครับ ถ้าเราพิมพ์ใบงานเนี่ยมันจะมี คอมเมนต์หรือว่ามีรายละเอียดต่างๆอยู่ในรายการด้วยนะครับลองพิมพ์ใบงานดูเห็นไหมมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาด้วย นะครับ ตัวใบงานเองจะไม่มีราคาขายนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่พนักงานของเราไม่จำเป็นต้องรู้นะรู้แต่ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ก็พอละ นะครับก็สามารถพิมพ์ใบงานออกไปได้ และแน่นอนถ้าเกิดว่าลูกค้า มีการซื้อสินค้าส่วนตัวของเขานะครับเช่นเขาอาจจะซื้อสเปรย์ปรับอากาศอะไรต่างๆเราก็สามารถที่สวิตช์มาที่งานขายสินค้าแล้วก็ขายสินค้าให้เขาได้ตามปกตินะครับเขาอยากซื้อตัวไหนก็ใส่เข้าไป นะมันก็จะมีราคาเพิ่มขึ้น ไปด้วยนะครับ ก็อยู่ในบิลนี้ทั้ง งานบริการแล้วก็งานขายนะครับ และตรงนี้ก็สามารถเอาไปคิดคอมให้กับพนักงาน ใน car care พนักงานในประดับยนต์ได้อันนี้ก็เป็นพนักงานแคชเชียร์ธรรมดา โอเคไหมครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ งานบริการ และเหมือนเดิมนะครับเมื่อจบ งานขายเราก็กด F8 นะครับโปรแกรมก็รวม มูลค่าที่ลูกค้าจะต้องจ่ายนะครับแล้วก็ ถ้ามีส่วนลดก็ใส่ส่วนลดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ภาษีถ้าเกิดว่ามีการคิดภาษีแล้วก็ยอดที่ต้องชำระ นะครับถ้าลูกค้าชำระเป็นเงินเท่าไหร่ก็คีย์ลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับอาจจะชำระมา 5,500 บาท ก็คีย์เข้าไปก็จะมีเงินทอน 460 บาทนะครับ ถ้าจะพิมพ์ใบเสร็จก็กดรับเงินทอนเงินได้เลยนะฮะโปรแกรมก็จะพิมพ์ใบเสร็จออกมาให้ นะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะฮะเป็นชื่อนะครับแล้วก็จะมีลักษณะว่าโอเคมีการทำอะไรบ้างนะครับมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจำนวนเงินเท่านี้ติดฟิล์มเท่านี้นะครับแล้วก็มีการซื้อสินค้า2รายการนะครับ ถ้า scroll มาข้างล่างก็จะมีส่วนของ ยอดรวมนะครับส่วนลดนะครับ ยอดหลังจากหักส่วนลดแล้วก็ VAT นะครับแล้วก็ยอดสุทธิที่เรา รับเงินมานะครับ ก็จบรายการแค่นี้